อ่อนไปเทพใน Anime Defenders EP ที่ 5 และใน EP นี้ผมจะมาลงประตูหาตัวละครลับอีกตัว ที่เป็นตัวโหดๆพอๆกับลูน่าตัวละครที่ผมจะหาใน EP นี้ก็คือตัวละครของมังกรนั่นเองนะครับ และแน่นอนว่าประตูมังกรนั้นไม่ได้หากันง่ายๆ และแน่นอนว่าผมจะใช้วิธีเดียวกันกับวิธีหาของลูน่านั่นก็คือ ผมจะไปลงกับคนอื่นหรือว่าไปแจมมั่วนะฮะ เพราะว่าถ้าเราไปหาตั้งแต่ระดับ rare epic แล้วก็ไปหา legend นี่มันจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานแถมประตูมันหายากด้วยเนี่ยผมเลยจะไปแจมเอานั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมจะได้ตัว secret ของมังกรไหมนะฮะเอาละตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่เซิร์ฟปกตินะครับดูเหมือนว่าจะมีคนเปิดประตูมังกรอยู่ก็จริงนะครับแต่ว่าครับผมไม่สามารถที่จะเข้าประตูมังกรดีได้เลยนะครับเพราะว่าเขาเปิดเป็นแบบ add เพื่อนนะผมก็เลยยืนรอดูนะครับว่าจะมีคนเปิดประตูมังกรแบบอื่นอยู่หรือเปล่านะฮะหรือว่าเป็นระดับอื่นนั่นเองนะครับอันนี้ผมก็ยืนรอไปก่อนนะครับดูเหมือนว่าเขาจะไม่ปิดประตูเลยนะฮะดูเหมือนว่าเขาจะปิดประตูหรือว่าเขาลงไปแล้วก็ไม่รู้นะฮะแต่ในที่สุดก็มีคนเปิดประตูมังกรระดับ mythic นะครับผมเลยเข้าไปแจมนะครับดูเหมือนว่าผมจะเข้าทันด้วยนะครับโอ้คนตั้งมากมายแต่ว่าผมเข้าทันนะครับรอดูนะครับว่าเขาจะกดไหมโอเคเขากดนะครับผมก็ได้ลงนะฮะเอาล่ะและตอนนี้เราได้อยู่ในประตูมังกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูระดับยากของมอนกันนะครับว่าเป็นระดับอะไรนะครับดูเหมือนว่าจะเป็น unit แพงนะครับหรือว่าเงินแพงขึ้นนะครับตัวละครเราจะแพงขึ้นนั่นเองนะครับแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าตอนนี้ผมจะเล่นผ่านกันหรือเปล่านะครับแต่ผมจะช่วยเท่าที่ช่วยได้นะครับเพราะว่าตัวตอนนี้ของผมมันโคตรกากเลยดูเหมือนว่าจะมีคนเอาตัวของยูโน่นะครับที่เป็นตัวละคร secret ใหม่มาด้วยนะครับและอีกอย่างนั้นก็คือนี่เลยนะครับตัวละครปั๊มเงินนะครับที่เป็น buff Almighty ผมนี่รู้สึกเสียดายแทนนะครับได้ buff Almighty ทั้งทีนะครับแต่ว่าได้เป็นตัวปั๊มเงินเฮ้ยทุกคนมีคนเอาตัว Almighty มาด้วยนะครับ และนี่ก็คือตัวละครของนี่เลยเอาไม่ใช่นี่หว่าอันนี้คือตัวของโซล่านี่หว่าตัวละครลับใหม่นะครับโซล่าแล้วก็กราฟ Almighty นี่หว่านี่นะครับกราฟ Almighty ผมนี่โล่งใจเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้ลงผ่านนั่นเองนะครับคือถ้าไม่มี Almighty ผมว่าผ่านยากแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมจะเล่นผ่านไหมแต่ผมว่าน่าจะผ่านแน่นอนนะฮะเอาล่ะและตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึง wave ที่ 25 แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมลงประตู mythic ของมังกรครั้งแรกนี้จะได้ประตูลับเลยไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับดูเหมือนว่าจะเหลือแค่บอสแล้วนะครับก็ลูกกระจอกอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้ไหมโอ้โหต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ช่วยแบกผมนะครับดูเหมือนว่าผมจะเป็นภาระมากเลยนะครับในเกมนี้ดูสิ damage ผมก็อยู่ข้างล่างสุดนะครับโอเคมอนใกล้ตายหมดแล้วเนาะโอเคมอนตายหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ไหม นี่ไงโอ้โหไม่ได้นะครับประตูลับไม่ออกคือตะกี้นี้นะครับผมได้รับเคสไปนะครับทำให้ Battle Pass ของผมนะครับขึ้นมา2เลเวลนี่นะครับก็จะมีที่สุ่มของไคจูด้วย2อันนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มดูนะครับว่าผมจะได้ตัวไคจูเลยไหมนะโอเคสุ่มได้2รอบนะครับสุ่มเลยแล้วกันนะครับโอเคก่อนจะสุ่มนะครับผมขอเปิดน้ำยาก่อนนิดนึงนะเพื่อเพิ่มดวงนะครับโอเคสุ่มเลยนี่นะครับรอบแรกเฮ้ยเหมือนจะมาโอ้โหไม่มาตัวนี้อีกแหละนี่รอบที่2 ไม่มาอีกแล้วโอ้โหผมรู้อยู่แล้วนะฮะแต่ในเซิร์ฟนี้นะครับดูเหมือนว่าจะไม่มีคนมีประตูมังกรเลยนะฮะผมรอมีคนเปิดประตูมังกรเว้ยแต่ว่าทุกคนนี่นะครับเขาเปิดประตูลูน่าซึ่งตัวลูน่าผมมีแล้วผมเลยไม่ลงนั่นเองนะและรอบนี้เนี่ยผมก็ได้เข้าประตูมังกรทันนะแต่ว่าจะเป็นระดับแค่ epic นะครับคือตอนนี้นะครับเข้าประตูทันได้ก็ดีเลยนะครับคือจะเป็นระดับไหนก็ช่างนะครับขอแค่ได้เข้าประตูนะเพราะว่าประตูมันหายากมากต้องรอดูนะว่าเขาจะกดไหมหรือว่าเขาจะยกเลิกประตูนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาจะกดไหมโอเคดูเหมือนว่าเขาจะกดผมก็ได้ลงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้ประตูมังกรเป็นระดับ legend ไหมผมว่าน่าจะได้แหละเพราะว่าประตูระดับแค่ epic เองน่าจะมีโอกาสนะฮะที่จะได้ประตู legend มากนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมจะได้ประตูมังกรเป็น legend ไหมนะฮะและแน่นอนครับว่าผมไม่ได้คือตอนนี้นะครับผมหาประตูมังกรลงไม่ได้เลยนะครับก็คือหาจากในดิสตัวเกมนะครับคือต้องรอนะครับที่มีรูปประตูมังกรเป็นระดับ mythic หรือว่า legend หรือ epic นะครับก็คือรอให้มันเด้งขึ้นมานะครับและผมก็กดเข้าไปนะครับโอเคตอนนี้คือไม่มีประตูมังกรที่จะโผล่ออกมาเลยดูเหมือนว่าจะมีประตูมังกรนะเป็นระดับ epic โผล่มาเดี๋ยวผมเข้าไปดูเลยนะฮะและผมก็ได้ประตูนะครับก็เป็นประตูมังกร legend นั่นเองนะครับซึ่งรอบต่อไปผมจะเป็นคนเปิดประตูนะฮะและรอบนี้เนี่ยผมก็ได้เปิดประตูมังกรที่ผมได้มาตะกี้นี้ก็คือเป็นประตูมังกร legend นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมจะได้ประตูเป็นระดับ mythic ต่อไปไหม ตอนแรกนะผมก็คิดว่ามันอาจจะไม่ผ่านก็เป็นไปได้นะแต่ว่าพอมาเห็นแบบนี้นะคืออุ่นใจขึ้นเยอะเลยนะครับมีคนมี Almighty ทั้ง2ตัวนะครับนี่นะครับก็จะเป็นไคจูนะครับ Almighty แล้วก็ตัวของอิจิโกะ Almighty นะครับโอ้โหผมดีโล่งใจเลยนะครับกลัวไม่ผ่านนั่นเองแต่ผมก็ไม่ได้ประตูมังกร mythic ไอเราก็รีบเข้าเซิร์ฟมาอย่างเร็วแล้วก็วิ่งมาอย่างเร็วเลยก็คือเขาเปิดเป็นแบบเพื่อนนั่นเองโอ้โหคือจบละก็จะหาประตูลงได้นี้นานจริงๆเลยนะครับคือใช้เวลานานมากๆกว่าจะได้ประตูแล้วก็ไม่ได้ลงอีกโอ้โห คือตอนนี้ผมไม่ได้ลงประตูมังกรนะเพราะว่าประตูมังกรมันหายากมากๆผมเลยลงประตูที่เขานิยมลงกันในตอนนี้ก็คือเป็นประตูของโซล่านั่นเองก็เป็นตัวประตูตัวใหม่เนาะโอเคผมก็เลยลงกับเขาไปเลยนะครับประตูมังกรไม่เห็นโผล่ออกมาสักที ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็เลยลงประตูนี้เนี่ยเป็นระดับ mythic ไปเลยเพราะว่ามันหาค่อนข้างที่จะง่ายด้วยแหละเดี๋ยวรอเห็นประตูมังกรเดี๋ยวค่อยไปลงนะฮะ ไม่แน่นะครับผมโยกประตูทีเดียวประตูลับอาจจะออกเป็นประตูของโซล่านี่ก็ได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมจะได้ประตูลับของโซล่าไหมนี่โอ้โหไม่ได้เหมือนเดิมมีคนเปิดประตูมังกรก็จริงนะครับแต่ว่าเขาเปิดเป็นแบบเพื่อนอีกแล้วโอ้โหกว่าจะหาเซิร์ฟได้อะคือมันนานมากเลยแล้วก็มาเห็นแบบนี้ผมก็เข้าใจเขานะครับว่าเขาต้องคัดคนด้วยนะครับเพื่อที่จะเล่นผ่านนะคือถ้าเล่นแพ้ก็เสียประตูด้วยนะฮะโอเคคือตอนนี้ผมจะไม่หาประตูมังกรมาละผมจะเอา reroll นะครับไปขายเป็นเพชรเลย หาประตูยากมากใช่ไหมผมก็เอา reroll ไปขายแล้วก็เอาเพชรนะครับที่ได้จากการขาย reroll นี้จะเอาไปสุ่มหาตัวลับแม่มเลยโอเคขอใส่รหัสยืนยันก่อนนะฮะโอเคคือผมไปขาย reroll มาแล้วนะครับผมมีเพชรอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ 29,000นะครับก็ตีไป 30,000 เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับตู้นี้ก็จะเป็นตู้ของม็อบนะครับตัวลับจะเป็นของฮาคาริ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า 29,000 นะครับหรือว่า 30,000 เพชรผมเนี่ยจะได้ตัวลับไหมโอเคมาดูกันนะครับรอบแรกจัดไปนะฮะดีเลยโอ้โหมาบุกม่วงแบบเนี้ยคือไม่ได้แน่นอนนะครับก็คือระดับ epic เน้นๆเลย หรือว่าผมไม่ได้เปิดน้ำยาวะโอเคเดี๋ยวขอสุ่มรอบนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเปิดน้ำยานะครับ ยังไม่ออกจริงนะเนี่ยอุ้ย แต่ถ้าออกก็แปลกนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเปิดน้ำยาก่อนนะเปิดไป2ขวดเลยแล้วกันนะฮะนี่เพิ่ม buff ดวงมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับตัวลับมันจะออกแน่นอนนะอุ้ยรอบนี้ legend มานะครับ legend มาก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวที่เราตามหาตัวที่เราตามหาก็คือไม่ม็อบก็ตัวลับ โอเคผมว่าผมจะโยกตู้เลยนะครับดูเหมือนว่าตู้แอตตานะครับมันจะโหดกว่าตัวของม็อบนะครับโอเคเดี๋ยวขอแลกเลยด้วยกันนะฮะ นี่นะครับผมแลกไปเลยนะครับน่าจะแลกได้500ตัวนะครับก็คือ 7,500 เพชรนะฮะโอเคขอแลกเลยแล้วกันนะครับนี่เลยแลกไปเลยนะครับเนี่ยเพชรเราก็เหลืออีกตั้ง 20,000 โอเคสุ่มเลยแล้วกันนะเผื่อได้เฮ้ยเฮ้ยดาวดำเฉยรอบเดียว ไอ้ตัวแรกก็ไม่ได้หวังนะว่าตัวลับมันจะออกอ่ะคืออยากได้แอตตาแต่ว่าได้ตัวลับมันก็ดีอ่ะดีเลยแหละโอ้โหดีนะครับตัวลับยูโน่ stat ก็ไม่ได้ดีนะครับแต่ว่าเราได้ตัวลับมาโอ้โหโคตรดีเลยสุ่มต่อเลยแล้วกันนะเพราะว่าตัวเราเหลือนี่นะครับโอ้แต่มันก็เกลือนะครับไม่เป็นไรนะครับรอบต่อไปมันอาจจะเกลือก็จริงนะครับแต่ว่า เราได้ตัวลับในตู้นี้มาแล้วโอ้โหไม่รู้ว่า คือฟุกนะครับคือฟุกได้เลยแหละ คือไม่รู้ว่าแอตตาผมมันเอ้ไม่ใช่แอตตาแอตตานั่นแหละไม่รู้ว่าแอตตาผมมันจะได้ไหมนะแต่ว่าเราได้ยูโน่มาแล้วโอ้โหดวงดีเกินอาจจะเป็นน้ำยาที่เราเปิดก็ได้นะครับโอ้รอบนี้ legend นะครับรอบนี้ legend มัวแต่พูดลืมดูตู้เลยนะครับว่าตู้อะไรนะ นี่นะครับโอ้ผมจะสุ่มให้หมดเลยนะครับ สุ่มได้อีก6ครั้งนะครับนี่นะครับ10ตัว6ครั้งกดไปเลยนะครับยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับได้ตัวอะไรก็มาก็ขายทิ้งนะถ้าได้ตัวแบบแอตตามาก็ดีนะครับ นี่นะครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราได้ตัวลับมาแล้ว สุ่มทิ้งไปเลยนะครับอันนี้คือสุ่มทิ้งนะฮะ โอเคไม่ออก โอเคหมดกับรอบนี้ โอเคไม่เป็นไรนะครับเราได้ตัวลับมาแล้วได้แบบฟุกๆนะฮะ ไหนขอดูตัวละครลับหน่อยดีนี่นะครับก็จะเป็นตัวของยูโน่นะครับโอ้ stat ก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะฮะ เดี๋ยวลองใส่ชุดดูนะครับใส่ชุดโอ้ย ใส่ชุดดูนะครับว่ามันจะเท่ไหมนี่นะครับแล้วก็เอาตัวนี้ออกทีมนะครับแล้วก็เอายูโน่นะครับใส่เข้าไปนะครับนี่นะครับชุดโอ้โหเป็นชุดนะครับแล้วเราก็บินอยู่นะ โอเคเดี๋ยวผมจะ re stat ให้ยูโน่นะครับเผื่อมันได้อันดีกว่าเดิมที่เรามีตอนนี้นะสุ่มไปเลยนะฮะรอบแรกสุ่มได้6ครั้งนะครับเหลือ5ละเหลือ4ละ โอเคสุ่มไปอีกนะฮะนี่ไม่ได้เลยไม่ได้อะไรดีเลยโอ้ได้ดีนะครับ <laughs> ได้ดี2ช่องเลย อ่ะไม่ได้อะไรดีเลยเหลืออีก1รอบ นี่นะครับสุ่มไปเลยสุ่มให้หมดเลยอุ้ยได้ A ลบนะครับอุ้ยอันนี้ดีนะครับเก็บไว้ก่อนแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะสุ่มสปิริตด้วยเลยแล้วกันนะ อ่ะผมมีทั้ง33สปิริตเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรดีไหมนะครับสุ่มไปเลยนะครับรอบแรกโอ้โหเค็มๆไปนะ อ่ะอุ้ยอุ้ยอันนี้ดีสุ่ม3รอบได้เลยนะเนี่ย คืออันนี้คือเป็นตีเร็วนะเนี่ยตีเร็ว 2% เนี่ยตีเร็วนะครับของดีเลยอันนี้ โอ้โหสุ่มต่อนะครับเพราะว่าผมจะไม่เอาไว้นะครับคือเรายังเหลือสปิริตเยอะอยู่สุ่มไปเลยนะฮะ นี่นะไม่ออกไม่ออก อ่ะไม่ได้นะครับไม่ได้อะไรดีเลยโอ้ Dark Spirit Golden นะฮะ not spirit no spirit no spirit โอ้ออกบ่อยอย่างว่าโอเค โอ้ no spirit อีกแล้ว golden golden เฮ้ยผมว่าผมอาจจะเสียใจก็ได้นะเนี่ยคือไม่ได้เก็บไอ้ 2% นั้นไว้อะ คือเสียดายเลยนะเนี่ยโอเคสุ่มต่อนะครับใกล้หมดแล้วอุ้ยได้อีกแล้วอุ้ยผมจะเก็บไว้แล้วอันนี้เก็บไว้เก็บไว้นะครับอันนี้คือของดีคือรีต่อนี้น่าจะเกลือกว่าเดิมแหละโอเคเก็บไว้ก่อน คือเพชรผมเหลืออยู่ 20,000 เพชรนะผมจะไม่สุ่มต่อแล้วนะเพราะว่าผมได้ตัวละครลับยูโน่มาแล้วโอเคเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกัน EP ต่อไปนะฮะ